ลูกปืนกว่า 1,236,000 ลูกถูกยิงออกไป เหล็กกว่า 100,000 ตันคอยสาดลงใส่เยอรมนี ชาย2 ล้านคนเดินทางเข้าเบอร์ลิน หน่วยทหารของโซเวียตโจมตีจากทุกฝั่ง ชาวรัสเซียมีเป้าหมายเดียว สถานกงสุลที่ที่หลบภัยของฮิตเลอร์อยู่ที่นั่น ชูคอฟเดินทัพหน้ากำลังเจอกับความเสียหาย สตาลินอยากเห็นเบอร์ลินถูกล้อมทั้งเมือง เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้ชาวแองโกลอเมริกันได้ชื่อจากการล้มเหลวของเยอรมนี และเข้าเมืองหลวงไปเป็นทัพแรก ในเบอร์ลินตอนนั้นพื้นยังสั่นไหว